ซื้อเกมดีราคาถูกได้ที่นี่ GamerGuy.shop ผู้สนับสนุน Gamerfusionbase อย่างเป็นทางการ ถ้าชอบพวกเราก็กดปุ่มไลค์และ Subscribe ให้ด้วยนะครับ
มีทหารคนละ20 นาย
โอ้โหโหโห
แบบ AI ลงมาเลยใช่ไหม
ได้เวลาลุย
ลงมาไม่คือยิงเลย
แก๊งรถบรรทุก
แก๊งรถบรรทุกซิ่ง
ไปไหนกันแล้ว
เฮ้ย
ปลอดภัยแล้ว
แต่แอดมินมาตรงรถพวกเราถ่ายรูปแน่เลย
ที่เก็บไม่มีอะไร
เมื่อกี้ไอ้นี่เลี้ยงน้องอยู่
ใช่เปล่า
อาร์มจะไปตรงประธานนะ
เอาพี่อาร์มอยู่ไหนอ่ะโอ้โหพี่อาร์มอยู่นู่นรอพี่อาร์มไหมพี่
เดี๋ยวพี่ขับไปหาอาร์มเองตรงที่เก็บ
ปะทะกันตรงไหนอ่ะ
เฮ้ย
ตรงธนาคาร
โอเคได้
ตรงที่เก็บไม่มีเลยนะ
เฮ้ย
ทำไมได้ยินเหมือนเสียงปืนวะ
GM6 บนเขาเห็นเลย
เห็นเลยเหรอ
มันกำลังปล้นธนาคารอยู่ไม่สนใจพวกเราหรอก
บางทีมันอาจจะแวะอะไรเงี้ยแวะยิงแวะยิง
<laughs> ไม่มีพี่ไม่มี
พี่เห็นไหมมันมาสองรอบมันโดนพวกเรายิงตายหมดอ่ะเห็นปะ
โอ้ยเรามีทีมคุ้มกันทางอากาศด้วย
ใช่เรา
ยิงได้ไม่ว่ามาบริจาคทรัพย์สินด้วย
ถ้าเอ๋ได้ตังค์เมื่อกี้ทำไมไม่ซื้อรถเลยพี่
ไอ้ได้200,000เป็น200,000กว่าเอง
อ๋อโอเครอบนี้ก็สุดยอดแล้วรวยแล้ว
ปวดทนไม่ไหวนิดหนึ่งคนครับพี่น้องครับ
คุณเอ๋เขา VIP เขาใช้ของผมอย่างเดียวแหละ ใช่ไหมคุณเอ๋
นี่ก็ต้อง
รุ่นบุกเบิกสองคนตอนแรกมาโดนขู่ด้วยนะตอนเก็บไดมอนด์ไม่มีปืนนะไม่งั้นพวกนายตายไปแล้ว มาวันนี้เจอเอาคืนเยอะกว่า
เฮ้ย
พี่ตู่ยังไม่มาเลย
ตู่ไปไหน
ไม่รู้สิครับ โก้ถึงแล้วเฮโรอีน
จอดรถเป็นมุมดีๆระวังบนเขาด้วย
เฮโรอีนมันสูบยังไงอ่ะอยากสูบที่มหา
ไอ้อาถ้าพี่บินอย่างนี้พี่จะช่วยเองดูอะไรวะ
ไม่รู้
เนี่ยขับซ้ายไปหน่อย ขับไปขับใต้สายเสาไฟเลย
จอดรถเป็นวง
ไปขับใต้สายไฟเลยอ่ะ บนเขามี
อุ้ยจ่อ
เขามีคนเหรอ
เออเขามีทนาย
มันยิงให้มันยิงให้โดนก่อนพี่
เออ ทนายไม่กลัวหรอกตอนขับรถอ่ะ
เมาคีครับเมาคี
ไหนพี่เจยิงไม่โดน
น่ามาลองสักนัดไหม
พี่ไหมคะ
<laughs>
มาเก็บจากรถดูดไปใส่อะ ตอนนี้ยังไม่มีกำลังดูดอยู่
อ๋อก็เรากำลังจะถามเลยแม่งรู้ใจจริงๆนะ
เนี่ยเข้ามาแล้วสล็อตหนึ่ง ในรถมี6 อัน
ได้เลยโชคเห็นกดรถในรถได้เลย
อาจารย์แต่ก่อนที่พี่ถามปะวะ ลอดสายไฟกูจะตายปะวะอะไรเงี้ยจำได้ปะ
คุณเจไปยึดแก๊งรอเลยก็ได้
เจอประโยคนี้
ยึด
เจอประโยคนี้ใครๆก็ยอมอ่ะจริง
ให้เอาสามแม่งไก่
กระเป๋า กระเป๋าก็ไม่ได้เอามา โอ้
มันกระตุกกระตุกจังวะ
แชร์คีย์ยังอ่ะ
ไอ้ยกระตุกว่ากระตุกกันปะ
อันไหนวะเนี่ย
เมื่อกี้กระตุกนะ
เออโชคยังไม่แชร์คีย์เลยอ่ะกดรถไม่ได้
ไม่นะไม่กระตุก
แชร์ไปแล้วอ่ะ
กดรถไม่ได้อ่ะ
มีคนดูอยู่เปล่าเปิดอยู่เปล่า
ใส่ เห็นมีอะไรในรถเลย
แชร์ใหม่ก่อน
มาละ เก็บได้สักกี่อันวะเนี่ย ได้เยอะอยู่นี่ในตัว24 อันเต็มแล้วกู <laughs> เก็บได้4 อัน พระเจ้าจอร์จ
แชร์แล้วนะรถดูดตอนนี้แชร์แล้วนะ เอาเลย
ว้าว
แชร์ผมด้วย
รถดูดคันนี้มี45อัน
เก็บได้ทีละ4 อัน
ตายแล้ว
ตายแล้ว
พี่แบงค์คันไหนอ่ะเดี๋ยวเก็บด้วย
เนี่ยคันเนี้ย
แชร์กุญแจให้ผมเลย
แชร์ไปแล้วแชร์ไปแล้วกุญแจแชร์แล้ว
มันเก็บนานเท่าไหร่รถดูดเนี่ย
มันก็เก็บทุก30 วิจับเวลาไปแล้ว
15 อัน15อัน30วิ
มีใครเอาน้ำไหมจะชู้ให้เอ้ยไม่ใช่
เอ้ย ขอน้ำอาหารหน่อยจะตายแล้ว
ตอนนี้ยังไม่หิว เอ้ยใครมาอ๋อคุณนาม
เอสยาน
พี่ ขอน้ำอาหารหน่อยเอา
ได้ได้ได้ชื่ออะไรนะอารินฟอร์ดนี่เหรอ
มารีลอฟไนท์
เอาไว้เรา
มารีลอฟไนท์ชื่อไม่ค่อยยาวเลยวะ
จะรวยกันละ
โอเคครับขอบคุณครับนี่ไม่มีน้ำใช่ไหมครับพี่น้ำขอน้ำหน่อย
อีก400,000จะได้ฮอแล้ว
ขอน้ำหน่อยครับพี่
ฮอ300ช่อง
คิดไปแล้วเนี่ย
ขอบคุณครับได้แล้วครับว้าอิ่มคุยค้าง
เฮ้ยมันกระตุกวะเนี่ย
ค้างกระตุก
กระตุกเหมือนกัน FPS ลดแล้วเนี่ย
พี่มีนแชร์คีย์นะ
เดี๋ยวผมมาผมไปซื้อบุหรี่แบบ
ใครซื้อบุหรี่ มีอย่างเงี้ย
โอ้เรามากับรถด่วนนี่ไม่สบายจริงๆอ่ะ
สบาย
สบาย
แต่ก่อนพวกผมลำบากเลยเล่นกันสองคนเนี่ย
เดินโอนใส่รถอย่างเดียว เอ้า
ไม่มีรถดูดนะ
เต็มซะแล้ว เต็มแล้วเต็มแล้ว
เก็บได้ทีละอัน
บอกเลยโคตรลำบากแต่ก่อนอ่ะ
ไปกับมินนี่
รถผมเต็มแล้ว ขนาดยังไม่เต็มอ่ะ
ใส่ตัวพี่ใส่ตัวเลย
ใส่ตัวได้3 อัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เมื่อวานมาตัวเปล่าไม่มีอะไรเลยคุณตำรวจครับผมยากจนขอตังค์หน่อยไม่ให้
อย่าลืมนะ ถ้าขายเสร็จนะเอาตังค์ไว้100,000ให้พี่เจคนขับฮอสเกา
ใช่
เนี่ยตาเจไปเห็นไหมตาเจฉลาดไปยึดแก๊งให้เอารอแล้ว
ผมก็บอก
เขาเรียกว่าคนเป็น
ว่ายึดแก๊งให้เอาหรอก
นี่เป็นไงล่ะเขินไม่พูดอะไรเลย
ฉลาดมาตั้งแต่ไหนแต่ไร
บินดูแถวใกล้ๆธนาคารด้วยเผื่อแม่งมา
พี่เขาไม่ตอบให้เลยอ่ะ
กูไม่ตอบด้วยไอ้สัตว์
คนละแสนได้ตาเจไงแล้วมันก็จะพอดีที่เราขายได้พอดีคนละ600,000 600,000 กว่า
เติมน้ำมันก่อน
นะเตรียมตัว
รอก่อนรถดูดยังไม่เต็ม
รถดูดยังไม่เต็ม
เติมน้ำมันได้นะรถดูดเนี่ย
รถดูดน้ำมันหมด
ใช่เมื่อกี้ผมเกือบหมดอ่ะ แต่ตอนนี้มันเพิ่มพี่แบงค์มาด้วยก็เลยต้องเติมมาเติม
เออ
มันจะนานขึ้นไง
ตอนแรกอ่ะพี่แต่ก่อนพี่รถดูดอย่างเงี้ยแหละมาถึงปุ๊บลืมไม่ได้เอาน้ำมันไงไม่คิดจะหมดแม่งเสือกหมดน้ำมันหมด
ผมเนี่ยเพิ่งใช้
ซวยเลย
เออเหมือนกันเพราะตอนแรกมันมีเก็บ auto ไงเซิร์ฟเวอร์ต้องอ่ะ
ใช่มันไม่แบบมันไม่เป็นแบบนี้ไงแบบนี้ผมว่าดีกว่านะ
เออดีกว่า
ลืมเก็บเข้าตัวเลย
ไม่รู้เหมือนกันตอนนั้นสบายกว่านี้เยอะ
ใช่มันสบายมาก
ใครมี
ตอนนั้นเป็นตำรวจไงมีเงิน
คุณเอกมี
ทุนเดิมไหมไง
เพื่อนต้องการน้ำ
แอม
ว่า
หมดแล้วอ่ะ
เอา
ให้มิลลี่ไป5 ขวดมั้งเมื่อกี้
ดูดเฮโรอีนรอไปก่อนนะ
เอาไปรอโปรเซสก่อนเดี๋ยว
เออฟุตเอ้ยเพิ่งนึกออกแล้วเนี่ยจริง
เพิ่งนึกออกอ่ะ จำได้โลกหมุน
แต่ก่อนนี้แม่งต้องแบบเปิด
รถเต็มแล้ว
ดูดเสร็จ
พร้อม
ทั่วเมืองเลย
พร้อมตำรวจมา
ไปวันตำรวจเล่น
ไป เอา ไป
ยังไม่เสร็จเหรอพี่มีน
หมอกลงนี่หว่า
โอ้ยใจเย็นใจเย็น <laughs> โอ้ยรถคันนี้แม่งแข็งนี่ว่ะ
รถดูดก่อน200แทบจะขี่แทนรถธรรมดา
<laughs> ดีว่ะ
แฮมเมอร์แค่150ที่เหลือ
และเซิร์ฟนี้ที่ซ่อมนี่มันซ่อมได้ตลอดปะ
ได้ตลอดครับ
อ๋ออันเดียวได้ตลอดสบาย
เหลือไอ้นิกกี้ซื้อบุหรี่อยู่ เดี๋ยวรอเพื่อนมาก็ได้จัดการก่อนเลย
เรียกว่าเสี่ยงอยู่เวลา
เขาคิดว่าจะทันนะ บนฮอนี่ชิวเลย เดี๋ยวคนบนฮอก็ได้ลงมาเก็บอีกเดี๋ยวจะจัดลำใหญ่ให้
ไอ้
บอด ตลอดโปร่ง
อิมพาวอีฟิป
เดี๋ยวสักพักแก๊งนี้ตั้งค่าหัวแน่นอน
แก๊งคายา แก๊งคายา
ตอนที่มีอยู่3คนโดนท้าด้วย3แยก
ถ้าฮอระเบิดไม่ต้องแปลกใจโดนลูกทราย ไม่มีหรอกขับตกทราย
<laughs>
แบบนี้แค่อาร์ม
แล้วพี่ชนโลมา
แค่ไอก็ตกแล้ว
โลมาที่มันกระโดดขึ้นมาอ่ะเออ
ใช่
ตัวนั้น
จมน้ำทุกคน ไม่ถ้ากระโดดก็รอดแหละแต่ตอนนั้นไม่ทันไงล็อกคอระเบิดแบบ
กูล็อกคอด้วย
ใช่มีการล็อกคอไง มีการล็อกคอ
กูโดดลงไม่ได้ก็ไม่มีใครลงหรอกจริงๆห้ามลง
ห้ามลง
โตมาแล้ว
มาดิเขารอกูรอมึงอยู่เนี่ยคนเดียวเนี่ย
พี่ไปซื้อบุหรี่ป่ะ
จอดอยู่บนเขา
แย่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 
จอดอะไรบนเขาเนี่ย
ไม่ได้จอดครับ
กูนึกว่าจอด
เฮ้ยข้างในมีคนนะ
เอ้าเฮ้ยใครยิงกันอ่ะ
แป๊บข้างในมีคน
ฮะ
ข้างในมีคน
อ้าวเวน
ตอนนี้มายึดจอดฮออะไรมันก็ไม่มายิงนะ
เจ็ดโดกำลังจะเข้าไปเลย
เดี๋ยวฮอไปรับไอ้โชคมาเอารถ
เออ
ใครยิงวะ
ข้างใน
ยิงมันรัวใหญ่เลยมันรัวใหญ่เลย
อ้าว ห้องโปรเซสอะไรเชื่อดิ
ใครโดนอ่ะคุณเอ๋
เกิดมาไหน
เฮ้ยโอ้โหมันยิงผมอ่ะตายคารถเลยโอ้
เฉียแล้ว
ตายโหตายเยอะมากมาพร้อมกันเลยเร็วๆใครมีปืนไปลุยอ่ะ
ตายหมดยกคัน
เดี๋ยวผมเข้าไป
สปีดี้คนเดียวนะเนี่ยบอกนะ
ที่เราเป็นประชารัฐนะครับ
เฮ้ยผมว่าอยู่ตั้งไกลว่ะ
ไม่น่าไปจอดเลย
แต่ผมไปจอดฮอแล้วทั้งจอดฮอทั้งลงไปยึดแต่แบงค์คิดเอาดิ
มันไม่เห็น
มันเห็น
ตอนยึดเนี่ยมันเห็นชื่อแก๊งเราขึ้นมันเลยมาให้ดัก
มันเลยมา
แล้วอยู่ไหนอะ
กลางถนนแต่แบงค์กลางถนน
ลงนี้ไม่ได้เหรอ
มีคนมาดูเราอยู่เนี่ย
มันมีคน ลงเลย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 
แอดมินครับ
คุณเอ๋ ทำไมดูเราตามดูเราแน่เลย หอข้างบนนะ
มาเหอะเดี๋ยวมา
ไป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 
โอเสร็จแล้วบอกตรงนี้
ไปรีบไปโปรเซส
ลงเลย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 เร็ว
โดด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 
โดดโดดแอกตาย
รถใครอยู่ข้างนอกอ่ะรถใคร
ผมรถผมรถผม
ไม่รถพี่ผมขับเข้ามาแล้ว
อ้าวเข้ามาแล้วอ่ะโอเค
รถผมรถผมรถผม ไอ้โชคไม่ใช่รถผมหรอก
ลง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 
แล้วก่อนดีโดดตรงนี้ก็ตายดูดิมันยังสูงอยู่เลย
ไออาร์มไออาร์มอาร์มมึงผิดคันป่ะอาร์มโปรเจกต์ผิดคันป่ะผิดคันป่ะ
ถูกแล้ว
เฮ้ยสูงสูง ไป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 
คันไหน
รถดูดอ่ะรถพี่
ไม่ใช่รถดูดผมไม่ได้ process รถดูด
รถดูดผมรถผมอ่ะ ตรงหน้าต่าง
รถกูรถดูดตรงหน้าต่างรถกู
ตรงหน้าต่างคันนี้รถ เป็นคนจอดเองเนี่ย
เร็วเร็วเร็วไป process process
ตรง process เนี่ยรถกู
ตรงที่ชี้โดเข้ามาในเนี่ยรถผม
เออ รถใครก็ไม่รู้ละตอนนี้ process ละ
ผมไป process รถใครให้ใครไม่รู้อ่ะ
อ๋อชิบหาย
รถกู
ผมไม่รู้ดิรถผมจอดไว้อีกคันนึงแล้วผมเห็นมาปุ๊บกดได้ผมก็กดเลย
ไม่รู้รถคันไหนกดได้กดแล้วยังงงอยู่เลยรถใครก็ไม่รู้
แล้วใครไปขับรถกูออกไปวะ
ไม่ได้ขับรถผมอยู่ตรงนี้ยืมหน่อยพี่แบงค์
โอ้รถมาจอดข้างนี้เลยเหรอ
เอาแล้วกดไม่ได้กดตัวทีไม่ได้ว่ะ
เยี่ยม
พี่ก็กดไม่ได้เหมือนกัน
เอามาแปะผาหนังเลยอะ
มันไม่ให้บั๊กหรอมั้งโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โอ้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 เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
สถานการณ์เป็นไงบ้างพี่
อัดอะไรกันปากประตูเนี่ย
โอเคโอเค
ที่นี่ซื้อปืนได้นะแกงเอาอ่ะ
แล้วมันคันไหนวะเนี่ยรถพี่คันไหนวะ
เพราะว่าเดี๋ยว
โอ้โหพี่เจมาดูตรงนี้ก่อนพวกผม process อยู่
ตรงนั้นพี่ดูแล้วบินวนรอบ
ไม่เผื่อพวกผม process อยู่แล้วมันมาอย่างนี้ไง ตรง process เนี่ยสำคัญที่สุดแล้วจริงๆเดี๋ยวมันมาตอนที่เรา process เพราะว่า process มันติดด้วย
เหลือปืนเหลือคนมีปืนอยู่คน
เดี๋ยวผมไออาร์มแล้วก็ใครคนหนึ่งอ่ะ
ผม
ไม่มีปืน3 คน
ซื้อปืนได้แกให้เอา
ผมรู้นะถ้ามันไม่มาที่นี่มันก็ไปดักได้เรื่อยๆตรงหนองน้ำหนองในอ่ะ
เดี๋ยวให้พี่เจบินไปดูก่อนไง
ใครจะเอาปืนบ้างผมมี PKM ของมันอยู่ก็บอกนะ
เอาดิให้เขาดิให้ใครก็ได้
เดี๋ยววางเลยนะถ้างั้น
วางเลย กระสุนไปสักแม็กนึง เนี่ยใครจะเอาก็เก็บไปเลยเนี่ย ยอดมากอาร์มฉลาดมากไอ้น้อง
โอ้โหระดับนี้พี่
อย่าอีกแล้วไม่พอแล้ว
ได้ปืนมา
ไม่เหมือนตะเจได้เลย
ในกระดาษมี
บอกพี่ว่าความฉลาดได้มาจากใครบอกเลย
ผม กินปลาเยอะ
เดี๋ยวกูโดดคอไปยิงเลยดีกว่า
ดูน้ำมันฮอด้วยเด้อไม่ใช่บินฮอ ดับ
ยังเต็มอยู่เลย มีนกบินตัว
ฮอตามหลังมีฮอตามหลัง รายงานมีฮอตามหลังฮอใครไม่รู้รับทราบเปลี่ยนตอบด้วย
สอยเลยไหม
เห็นแล้วเห็นแล้ว
สอยเลยไหม
รวมกลุ่มก่อนรวมกลุ่มก่อนรวมกลุ่มก่อน
ลงกลุ่มแล้วลงกลุ่มสติ๊ก
ยังไม่ได้ search ชื่อเลย search ชื่อใครไม่รู้
ด้านบน survey แล้วมัน survey แล้ว
อ๋อไอ admin station อ่ะไอที่ใครไม่รู้ยิงที่อันเนี้ย
มันกลับไปแล้วมันกลับไปแล้วพี่เจ
ที่ผมยิงกันนะ
นู่นออกไปซ้ายมือของกลุ่มอ่ะของขบวน
เห็นแล้ว
ขับรถมาจอด
ดูมันตามดูเราตั้งแต่ในเมืองนะ
ตามดูการขนยา
มันเป็นไอ้นี่เปล่า stalker เปล่า
มันมาแล้วมาแล้ววอนวอนวอน
สอยเลยไหมพี่มี
เออเดี๋ยวไปจอดกันจอดที่ขายแล้วสอยแน่
เฮ้ยมึงอย่ายิงผิดนะฮอสีเดียวกัน
วงอยู่
ไม่ใช่ว่าฮอ
สอยตาเจล่วงมา
จะยิงในวงไงพี่มันล็อกเป้าให้แล้ว
อ๋อ
โอ้โหฉลาดเนาะ
อ๋อผมนะ
เฮ้ยฮอสองลำฮอสองลำ
แต่ละคนนี่ไม่หูไม่เจเลยฮอผมนะ
ยิงในวงเลยนะ
ฮอพวกมันสองลำ
เฮ้ยมันมีคน
มีคนเหรอ
อีกแล้ว
ลงยิงลงยิงอ้าม
ได้ยิงฮอหรือยิงใคร
ยิงคนยิงฮอเนี่ยยิงฮอยิงคนด้วย
ได้
มีคนในมีคนอยู่ในดักเหรอ
ฮออยู่ไหนเนี่ย
นั่นอยู่บนหัวน่ะอยู่บนหัวน่ะจอดแล้วจอดแล้วจอดแล้ว
จอดแล้วมันลงแล้ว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 ลง
ยิงเลยยิงเลยยิง
เออยิงไปแล้วไปแล้ว มันเป๋แล้วมันเป๋แล้ว
เฮ้ยมีอีกลำหนึ่งนะมีอีกลำ
โอ้ยระวังรถ
มีฮอสองลำนะ
มันโฉบมันโฉบ
ใครมีปืนยิงเลยใครมีปืนยิงเลย
แอดมินเตเตอร์ไปไหนวะ
ไอ้โชคแม่งขายอย่างเดียวเลยเนี่ย
รีบชิงจังหวะไง
สายจ้วงสายจ้วง
สายจ้วงสายจ้วง
จ้วงไว้ก่อน
รอหมดแหละ
พี่ผัดกันยิงนะ
เฮ้ยแก้กันคือกับครั้งนั้น
เอาให้ขายให้ไวที่สุดอะตอนนี้
ด่วนเลยด่วนเลยด่วนเลย
คนที่ขายเสร็จก็มาดูให้เพื่อนหน่อยมันยิงค้ำไม่ให้มันลง
เสร็จแล้ว
เฮ้ยทำไมมันวิ่งไม่ได้วะมีนกดอะไรวะ
เผื่อมันยิงคนลงมา
ก็เนี่ยดูอยู่
หลบหน่อยหลบหน่อย มันลงตรงไหน
ประมาณห่างจากนี้ประมาณ700 เมตร
พี่ไปกดโดนปุ่มอะไรวะแม่งไม่วิ่ง
เอาง่าย
รถไปใกล้ก็ได้ เอ้ยขี่ไปโรงพยาบาลขี่ไปโรงพยาบาลตามผมมา
มันลงสองคนนะลงสองคน
ได้ลงสองคนพี่เจมา
รีบขายรีบขายรีบขายแล้วก็ขับรถหนีเลย
รีบขายรีบขายไม่ทันมันมาไม่ทันแน่นอน เพราะว่าไอ้นั่นมันลงเดินไม่มีรถมันลงเดิน
เฮ้ยทำไมพี่วิ่งไม่ได้
เฮ้ยมันยิงกูมันจะยิงกู
วิ่งไม่ได้วะ เกิดอะไรขึ้นกับปุ่มวิ่ง
ไอ้พวกนั้นอยู่ไหนแล้ววะ
นี่อยู่ตรงฮอดูจุดในแมปแป๊บนึงอยู่ตรงฮอพอดีเลย
กดชิปดิตะแบง
อ๋อ
ชิปก็ไม่วิ่ง เป็นอะไรไม่รู้ไม่วิ่ง
เจ็บหรือเปล่าเลือดเท่าไหร่
เดี๋ยวตะแบงค์รอขายเสร็จ
เลือดเต็มเลือดเต็ม
ตะแบงค์รอขายเสร็จก็ออกเข้าใหม่เหมือนผมก็เป็น
เฮ้ยผมยิงกันแล้วเหรอ
มันยิงมาแล้ว
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
เฮ้ย
เฮ้ย
ยิงฮอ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 
เรียบร้อย
โอ้ยรถเรา
โอ้ยโอ้ยโดนใคร
รถใคร
หาย
ใครอ่ะ
ไอ้รถระเบิดเปล่ายักเฮ้ยหุยรถระเบิด รถตาย
เก็บตังค์เก็บตังค์
เก็บตังค์เก็บตังค์ก่อนเก็บตังค์ก่อน
เก็บปืนเก็บตังค์มา
เก็บปืนเก็บตังค์เก็บยังไง
เอาปืนใส่รถ
มันสลับอ่ะ
หาย
เอาปืนใส่รถก่อน
วิ่งมาแล้วนะสองคนนั้นวิ่งมาแล้วนะ
ระวังระวัง
แล้วมันก็จอดสองคนอีกสองคนนะ
ชิบหายแล้ว
พวกไหนวะ
เฮ้ยมีอีกคลิปมามีอีกคลิปมารีบขายเร็วเร็ว
เก็บตังค์ได้ไหมอ่ะเก็บตังค์ได้ยัง
เร็ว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 ก่อนที่จะ
ไปแล้วกลับกูไปแล้ว ไปเร็วเร็วเร็วเก็บตังค์ได้แล้วใช่ป่ะ
ตาย
เปิดกระเป๋า
อ้าว
ร้อนไป
เดี๋ยวเก็บตังค์ยังไงมึงกดใส่กระเป๋า
Windows T Windows T
มาแล้วมันมาแล้วจะถึงแล้ว
เร็ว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 รถเอาไปได้กี่คันวะเนี่ย
300 เมตร
ชิบหายรถดูดใครอ่ะ
รถดูดมันเอาไปไม่ได้
เอารถดูดผมไปก่อนไปเลยจ้ะเอารถไอ้รถพวกนั้นทิ้งไว้รถดูดผมไป
โห500,000กูหมดเลย
เดี๋ยว
300 เมตร
ปืนสามกระบอกนะเมื่อกี้
200แล้ว
เสียเลยงานนี้เสีย
ใครจอดเฉยๆวะแต่แบงค์ไปเลยแต่แบงค์เร็ว
เอามันบอกให้เอารถดูดไปไม่ใช่เหรอ
เร็วมันจะมาไม่ถึงเร็ว
กูวิ่งไม่ได้
ไปโรงพยาบาลไทยก๊อตไปโรงพยาบาลไทยก๊อต
100 เมตร50
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
แต่แบงค์เจอแล้วมันชนแล้วชนแล้วชนแล้วแต่แบงค์เร็วเร็วซ้ายมือแต่แบงค์อ่ะ
ไอ้เชี่ยเอ้ย มันติดมันติด ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้ย3-4 ตัวเลยอ่ะ ภาคพื้นดินมัน3 ตัวแล้วก็อีกฟิอีกคันหนึ่ง
ไปละ ทิ้งรถ ทิ้งรถให้มัน
พี่เจพี่โอ้โห จะให้เฝ้าสถานการณ์แล้วเดี๋ยวผมเอารถไปเก็บแล้วมาอีกนี่ทีนึงเฝ้ารถมาเอารถดูด
กูเสียดายว่ะแบบถ้าอยากได้สไนมากเลยตอนนี้
ผมเมื่อกี้ใครยิงคนขับตายอ่ะ
รถเหลืออยู่
แต่แบงค์มาขับตามแต่แบงค์มาขับตาม
ชิบหายแล้วกู
สับเลยสับเลยห่างจากแต่แบงค์ละ50 เมตรเร็ว200 200 200
โอเค
แต่แบงค์หักซ้าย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  ตรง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 เดี๋ยวเลย
โอเค
เออตามแต่แบงค์ไปแล้ว
เชี่ยมันจะตามกูมาทำไมวะ
เข้าโรงพยาบาลยังไงมันก็ยิงเราไม่ได้เก็บ
เจ็ดอีฟิตมาเชี่ย
จากแต่แบงค์50 เมตร
เข้าโรงพยาบาลนะเข้าโรงพยาบาล
ขับซิกแซก ขับซิกแซก เฮ้ยตาเจ บอกทางหน่อย
ตรงเลยตรงเลย
ตรงอย่างเดียวตรงอย่างเดียว
ตาม ทางเส้นนี้ไปเลย
โอ้ยมันกิ้งมันกิ้ง
แบบขับไปเรื่อยๆเลยอย่าไปสนใจมัน มันลงมายิงแต่แบงค์ไม่ได้แน่นอนอ่ะแต่แบงค์จะเสียหลักแล้วกัน เฮ้ยอีฟิปมาอีกคันนึงข้างหลังแต่แบงค์ สองคันสองคัน
จะตามกูมาทำไมวะเนี่ย สองคันเลย
ตรงตรงตรง
ไม่มันจะตามมาเอา
เดียวเลยตามบักข้างหน้าไปเลยสองคันเนี่ย
คุณเอ๋เป็นไงบ้าง
เสียตังค์กันดิครับ
รถ
โอ้ยแม่งชนน่ะ
พี่แบงค์เอารถใครไปอ่ะ
รถ โอ้ดูดิมันชนคว่ำเลยอ่ะ
แต่แบงค์มีปืนปะ
ไม่มี
พี่เจพอพี่นั่งข้างได้ไหม
ได้
เดี๋ยวมารับผมที่โรงพยาบาลพี่
มันลงไปแล้วอ่ะแต่แบงค์ตายแน่เลยว่ะ 100%
โอ้เสียเงินเลยอ่ะ
โอ้
เซ็งว่ะ
มันชนรถพลิกเลยอ่ะเอาเลยยิงกูอีกยิงกูอีก โอ้ย
เสียดายเงิน450,000